การเรียนการสอนที่นี่ ครูสอนหนึ่งคน และครูดูแลอีกประมาณสองคนถึงสามคน เข้าไปอธิบายตัวต่อตัวให้เด็กๆได้เข้าใจอีกด้วยนะคะ
หน้าดำนา ปล่อยน้ำเต็มคูแล้วนะคะ ขึ้นมาถึงคูข้างบนแล้วเนี่ย ช่วงหน้าดำนาก็จะเต็มคูเลย เดี๋ยวจะน้ำฝนอีก ในช่วงเดือนเมษาทางภูเขาก็ยังมีหิมะปกคลุมนะคะ นิโตะก็ยังมีหิมะปกคลุมอยู่ สกีบางที่ก็ยังเล่นอยู่นะคะ สกีสเก็ตบอร์ด แม่จะเข้าไปป่าตรงนั้น ไปดูดอกไม้บานหรือยัง อาจจะเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ถ้าเราขับรถเราก็จะเห็นอยู่ทั่วไป ตรงไหนที่ ที่เถาวัลย์ดอกฟูจิมันโดนแดด มันก็จะบานเร็วกว่าที่อยู่ในป่า ออกหรือยัง เอาออกแล้ว แต่มันออกสูงมากเลย เด็ดไม่ได้ ถ้ามันออกสูงแม่ก็เด็ดไม่ได้เนอะอยู่ตรงปลายไม้นู่น มันก็จะมองเห็นยากหน่อย มันบานไม่เยอะ นี่มีแต่ต้นฟูจิป่าเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย นี่คือเถาต้นฟูจิป่าหมดเลย เถาเล็กๆ ใช่หมดเลย จะลงมาดูเถาวัลย์ดอกฟูจิหมดเลยนะคะเนี่ย เขียวๆนี่ใช่หมดเลย นี่ใช่หมดเลยค่ะ ตรงเนี้ยเขียวๆเนี่ย นี่นี่นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว แต่เอาไปได้สูงเกิน นี่ เห็นไหมคะ หอมมาก ขนาดออกนิดเดียวนะนี่ หอม หอมเหมือนกลิ่นอะไรเนาะ มีต้น ต่อเลย ต้นหอมญี่ปุ่น พอมันโตแล้วครูข้างๆเขาก็จะไถมากลบหอม เพราะว่าเขาจะกินแค่ตรงโคนขาวมันเนาะ คนญี่ปุ่นเนาะ เดินเข้าไปทางป่า เผื่อมันมีห้อยๆลงมา มันยังไม่บานนะคะ ถ้ามันบานเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที มีแต่ฟูจิป่าหมดเลยนะคะเนี่ย นี่ใช่หมดเลย นี่ นี่ไงเดี๋ยวมันก็บานค่ะ มันบานเดี๋ยวก็เป็นสีม่วงย้อยเต็มลงมาสวยเลยแหละ ให้มันบานกัน เดินลัดออกมาทางนี้ เดินออกกำลังกายชมป่า ช่วงนี้ก็ใบไม้ผลิ เขียวอ่อนไปหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพด นะ ข้าวโพดลงแล้วนี่ น่าจะเป็นข้าวโพดเพื่อการเกษตร ไม่ใช่ข้าวโพดกินแบบแข็งๆเลย อันนี้มันฝรั่ง เพิ่งออกยอด ดำนาด้วยข้างๆก็เป็นแปลงผัก ช่างน่ารักและน่าดู ถ่ายรูปหน่อยสวยดี โอ้ นกน้อย ไปแล้ว อ๋อ อันนี้เป็นข้าวบาเล่นะคะ นี่ข้าวทุ่งข้าวบาเล่ อันนี้ดอกฟูจิบ้านป้าหอมนะคะ ฟูจิป่า ตรงในบ้านมันก็จะอุ่นๆ มันก็จะบานก่อน มาแอบขอป้าหอมไปไหว้พระ ไปเก็บในป่ามันยังไม่บาน ป้าหอมเอาดอกไม้แล้วเด้อ นั่งทำงานดีดีมาก โอ้ยมันก็ร่วงสิคะเนี่ย เอ้ย โอ้ยร่วงเบิด ต้นกล้วยกำลังออกยอด อันนี้ อืม อ่ะกลับบ้าน ร้อนไหมคะ ร้อน ไปไปซื้อไอศครีมกัน
なんで氷？
ยังไม่หลงอนุบาลนะเด็กหญิงคณาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ไม่เสร็จสิ้นค่ะ ฮานา อะไร ล้มล้มล้ม วันนี้ทำไมกินแพงจังคะคุณ ภารกิจต่อไป ส่งอีกหนึ่งคนค่ะ บ้านไกลเพื่อนเขา ริมรั้วบ้านคนญี่ปุ่นหน้า ร้อนสวย เต็ม
入ったら食べれて話すの。またいるわよ、この上。怖えよ。いいよ、食べたがいい。
ขับหลุดลงทงเลยเนาะเอาปุ๋ยวานนะทง เอาปุ๋ย <laughs> เป็นเมื่อยลูกย่างบ่ไหว <laughs> ย่างบ่ไหวก็เอาลงกลางทงเลยเนาะ <laughs>
怖いから逃げた。
มันก็บ่ติดลมเนาะรถน่ะ
さの買いの。
อ่าบ๊ายบายลูก